วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่หอชมภาพยนตร์นะครับ หอชมภาพยนตร์อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 พอเราเข้าไปนะครับก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ยื่นบัตรประชาชน เพื่อไปรับบัตรเข้าชมนะครับ พอได้บัตรแล้วเราก็ต้องมานั่งฟัง การอธิบายการเข้าชมนะครับ ประวัติความเป็นมาของหอชมภาพยนตร์นะครับ หอชมภาพยนตร์นี่จะอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ พอเราฟังเสร็จเนาะเขาก็จะเปิดประตูให้เราเดินเข้าไปเลย ข้างในก็จะมีสถานที่หลากหลายนะครับ ให้เราได้ชมเพื่อนๆตามกันมาเลยนะครับ ตูเปิดแล้ว พวกเราก็เตรียมเข้าไปดูกันได้เลย จะมีอะไรบ้างนะ เข้าไปก็จะเป็นเหมือนนิทรรศการย่อมๆนะครับ เข้าไปเขาก็จะบอกประวัติความเป็นมา มีอะไรบ้าง แผนผังของแต่ละที่แต่ละจุดที่เราจะเข้าไปชมนะครับ เราก็ดูให้เห็นว่าเป็นแผนที่พองสังเขปเนี่ยประวัติความเป็นมา มีอะไรบ้าง และพวกเราก็จะเข้าไปชมกัน อันนี้จะเป็นหนังสือเก่านะครับ ตามเข้ามาเลย มีอะไรบ้างนะ น่าตื่นเต้นจังเลยพอออกมานะครับ ก็จะเป็นเหมือนฉากเลยนะครับ เหมือนที่การถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ จะมีฉากมีสถานที่ต่างๆ เยอะแยะเลย ถ่ายรูปสวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นรฟท.รถไฟนะครับ ขึ้นไปบนรถไฟน่าจะเป็นห้องแอร์เลยนะ แล้วก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลย จะเป็นของเก่าให้เราได้เลือกดูเลือกสรรเลยนะครับ อากาศข้างในก็ร่มรื่นนะครับ เนี่ยจะมีมุมถ่ายรูปนะครับ เยอะแยะมากมายเขาจะปั้นหุ่นไว้ จะมีความหมายนะครับ แต่ละจุด อันนี้ cinema จะเขียนอย่างนี้นะครับ cinema ของเขา เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนรถไฟนะครับ ว่าบนรถไฟมีอะไรกันบ้างถ่ายรูปเก๋ๆเยอะเลยนะครับ คุณย่าก็นั่งรออยู่ข้างล่าง อากาศตรงนี้ไม่ร้อนนะครับ คุณย่ารอได้ เพราะว่ามีต้นไม้ร่มรื่น เดี๋ยวเราก็จะเข็นคุณย่าไปที่อื่นกัน เด็กๆกำลังจะขึ้นไปบนรถไฟนะครับ เพื่อไปดูว่าบนรถไฟมีอะไรกันบ้าง ขึ้นมาบนรถไฟแล้ว เขาก็จะจัดสรรไว้เป็นส่วนเลยนะครับ จะมีนิทรรศการต่างๆ มีของเก่าให้เราดู มีฉายภาพยนตร์ มีเครื่องเสียง มีของโบราณนะครับ ให้เราได้ดู เดินชมกันอย่างสนุกเลยครับ ทั้งถ่ายรูปทั้งชม แอร์เย็นสบายเลยครับ เป็นกล้องตัวเล็กๆนะครับ เป็นกล้องโบราณเนาะ เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมครับ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเราด้วยนะ ให้คำแนะนำเราอีกต่างหากนะครับ จากรถไฟนะ เดี๋ยวเราจะลงจากรถไฟ เราจะลงไปข้างล่าง ตรงนั้นจะมีรถของหนังขายยา เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ รถโบราณเลยครับ รถหนังขายยา สถานที่สวยมากครับ ถ่ายรูปได้เต็มที่เลย มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับ ครับรถหนังขายยา ถ้าสมัยโบราณนะครับ เขาก็จะมีรถหนังขายยา ฉายไปได้สักครึ่งเรื่อง ขายยาไปสัก 30 นาที กว่าจะดูจบโอ้โห นานเลยครับหนึ่งเรื่อง คิดถึงสมัยเด็กๆกันนะครับ ที่เราไปดูหนังขายยากัน เขาจะมีหนังมาให้ดูแล้วเขาก็จะคั่นด้วยการขายยานะครับ โอ้เด็กๆก็สนุกกับการพากย์เสียงกันใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะมีการพากย์เสียง มีของใช้สมัยโบราณที่เราเคยใช้นะครับ จะเป็นพวกผงซักฟอก สบู่อะไรแบบนี้ครับ ของใช้ในเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สมัยโบราณเนี่ยครับ เป่าแฟบอะไรพวกนี้ครับ ให้เราได้เห็น มันทำให้เราหวนถึงความหลังตอนเด็กๆนะครับ เนี่ยเราก็ขึ้นมาที่ตึก ด้านนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะครับ เราก็จะพาคุณย่าขึ้นมา เขามีทางลาดนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ให้เราเข็นผู้สูงอายุขึ้นมาได้ เนี่ยเครื่องฉายหนังสมัยโบราณ เห็นแล้วตื่นตามากเลยครับ เราขึ้นลิฟต์มา มันจะมีเครื่องฉายหนัง มีนิทรรศการต่างๆของแต่ละจุดนะครับ ให้เพื่อนๆได้เดินดูเชิญชมอย่างสนุกสนานเลยครับ อากาศดีครับ เพราะว่าข้างในเป็นห้องแอร์ มีมุมถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆเยอะแยะมากมายเลยครับเขาจะจัดไว้ตามมุมต่างๆ เดินชมเดินมอง อ่านประวัติไปเพลินดีครับ ได้ความรู้ด้วย แล้วก็ได้ย้อนถึงวัยเด็ก แล้วก็ดูว่าการดำเนินการของเขาเนี่ยในการฉายหนังเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆรับชมได้เลย ดูสิครับ ตื่นตาตื่นใจมากเลย ชอบการวาง landscape ของเขานะครับ ค่อนข้างจะออกแบบได้ดีนะครับ งานสถาปัตย์นะครับ เขาจะออกแบบได้เก๋มาก จะมีมุมต่างๆที่วางของ จะมีสถานที่ต่างๆที่สำหรับจัดแสดงนิทรรศการ แล้วก็จะมีมุมให้เราได้ถ่ายรูป แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ สนุกครับที่นี่น่าไปครับ เพลิดเพลินดีครับ มีอะไรเอ่ยอยู่ใน จะว่าถ้ำก็ไม่เชิง จะว่าโดมก็ไม่ใช่ จะมีคนนอนอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีเสียงพูดพึมพำพึมพำพึมพำ ชวนสยองเลยนะครับตรงนี้ ถ่ายภาพสวยมากเลยนะครับ ถ่ายจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน จะเป็นเหมือนที่นั่ง แล้วก็มีวางชั้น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 ขึ้นไปนะครับ ไล่ลำดับ ถึงบอกว่าสถาปนิกเขาออกแบบได้ดีมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นนะครับ น่าจะเป็นลายเซ็นของคนสำคัญสำคัญในการวงการภาพยนตร์นะครับ ล่างตรงนี้ ทุกคนก็ชอบกันมากเลย จะมีมุมให้ถ่ายรูป เป็นรถเข็นขายผลไม้ที่ขายตั๋วหนัง แล้วก็ยังมีแบบ ที่ฉายหนังนะครับ แบบโบราณอ่ะ ให้เราได้ดูหยอดเหรียญให้ดู ว่าเมื่อก่อนอ่ะการฉายหนังเป็นยังไง เด็กๆชอบมากเลยครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องฉายหนังสมัยโบราณนะครับ หยอดเหรียญแล้วก็เอาตาส่องเข้าไปดู ก็จะมีภาพยนตร์อยู่ด้านในนะครับ เป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนนะครับ เป็นรู ใครก็อยากส่องเข้าไปว่าในรูนี้มีอะไร แล้วเขาก็บอกว่าอยากดูใช่ไหม ถ้าอยากดูก็เอาตังมา พอดูไปเสร็จหมดรอบ อยากดูอีกใช่ไหม อยากดูก็เอาตังมา เอาตังมาก็หยอดดูในรูนะครับ พอดูในรูหนังมันก็จะลันไป มันก็เป็นกุศโลบายที่คนสมัยก่อนเก่งมากนะครับ ทำเครื่องฉายหนังขึ้นมาได้ ครับ ถ่ายรูปไม่เบื่อเลย รถเข็นผลไม้เนี่ยครับ แม่กับน้องแบ่งปันก็ให้ความสนใจใหญ่นะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายว่า เมื่อก่อนเป็นมายังไง เครื่องฉายหนังนี้สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ เครื่องฉายหนังนี้ คุณลักษณะเป็นอย่างไร ต้องดูแบบไหน การทำงานเป็นยังไง เจ้าหน้าที่ดีมากครับ ให้คำแนะนำได้อย่างละเอียดครับ เราก็ไปดูกันเพลิดเพลินครับ เด็กๆชอบครับ ได้ความรู้เนี่ยส่องกันละ ข้างในเป็นยังไงบ้างนะ มีอะไรบ้างนะส่องกันไปเพลินๆนะครับ มีกี่ตัวก็ส่องกันไปเพลินๆเลย เพลิดเพลินกันใหญ่ครับ โห แบ่งปันชอบเลย ดูเลยส่องมีหนังให้ดู เด็กๆสนุกครับ ผู้ใหญ่ก็โอเคนะ เพราะอากาศไม่ร้อนเขาติดแอร์ด้วยที่นี่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำตลอดเลย อยู่พุทธมณฑลสาย 5 นี่เองนะครับ ไม่ไกลมาก เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำดีครับ เนี่ยเครื่องฉายหนังแต่ละตัว น่าจะเกิดก่อนเราทั้งนั้นนะครับ ไม่เคยเห็น เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปเดินตลาดน้ำดอนหวายกัน มาแล้วตลาดดอนหวาย ของกินของใช้เยอะแยะมากมาย พวกเราพุ่งตัวเข้าไปเลย เราจะเน้นของกินนะครับ เพราะของกินหลากหลายเลย ทุกคนได้กันกลับมาเต็มไม้เต็มมือ ทั้งของกินของฝากเยอะแยะมากมายครับ ตลาดดอนหวายครับ น่าไปเดินมากๆ ไม่ไกลจากหอชมภาพยนตร์นะครับ นี่กระท้อนห่อนะครับ น่ากินมากๆเลย ต่อถัดไปก็เป็นส้มเช้ง โอ้ของคุณหนูคุณน้อง ของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ผิดหวังครับ ไปตลาดดอนหวายเงินออกจากกระเป๋าแน่นอนครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ โอ้เป็ดย่างเป็ดพะโล้ เพียบครับ โอ้ก่อนจะเดินออกมานะครับ ก็จะมี พี่หมีภูกับพี่หมีคอยเต้นอยู่นะครับ ให้กำลังใจแล้วก็สมทบทุนเป็นการศึกษาให้น้องๆนะครับ เต้นกันสนุกเลย เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่วัดห้วยตะโกนะครับ วัดห้วยตะโกนะครับ อยู่แถวนครชัยศรีนะครับ วัดห้วยตะโก เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งนะครับ วัดเงียบสงบมากๆเลยนะครับ เข้าไปนะครับ ในวัดจะเงียบสงบมากๆเลย ในวัดร่มรื่นนะครับ เดินดูเดินเที่ยวได้เลย ภายในวัดค่อนข้างจะร่มรื่น คนก็ไม่พลุกพล่านด้วยนะครับ วัดนี้ พวกเราก็ทำบุญไหว้พระเป็นสิริมงคลกันนะครับ วัดดูสะอาดสะอ้านดีครับ มีจุดต่างๆให้เราได้ทำบุญนะครับ เราก็ทำบุญตามจุดต่างๆ แล้วก็ไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เสร็จจากวัดห้วยตะโกนะครับ พอเราไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลเสร็จแล้ว เราก็จะไปต่อกันที่ I Love Farm นะครับ I Love Farm จะอยู่แถวแถวสามพรานนะครับ I Love Farm จะเป็นฟาร์มสำหรับครอบครัวนะครับ เราก็มาถึงกันแล้ว I Love Farm น้ำสีเขียว ท้องฟ้าใสๆ แต่ตอนเราไปแอบแดดแอบแรงนิดนึง เราก็เข้าไปในห้องแอร์ครับ แล้วพอแดดร่มลมตกเราก็ออกมาให้อาหารน้องแกะกัน มีอาหารน้องแกะ มีกระต่าย มีของกินเครื่องดื่มโอเคนะครับ แต่ก็มีรถให้เราได้ขับด้วย รถตรงนี้นะครับ ขับ2รอบ60 บาทครับ2รอบ60 บาท ขับรอบคาเฟ่นะครับ จะเป็นรถพลังไฟฟ้าเหยียบครับ เหยียบกับเบรก ไปแล้ว ไปแล้วออกไปแล้ว น้องน้ำชานั่งบนรถเลย บรรยากาศดีครับ เหมาะสำหรับครอบครัว นู่นมาตรงนู้นแล้วมาตรงนู้นแล้วกำลังขึ้นมา ดูที่จะขึ้นไหวไหมเนิน เพราะคนขับกับคนนั่งก็น้ำหนักเยอะเหลือเกิน <laughs> มากันแล้วครับ มากันแล้วมากันแล้ว I Love Farm โอ้ ขึ้นไหวด้วยครับ โอ้ สนุกเชียว เด็กๆชอบครับ ว่างๆก็พากันไปได้ I Love Farm น้องแกะ น้องเป็ดนะครับ ทยอยออกกันมาแล้ว แดดร่มลมตก พวกเขาก็จะออกกันมานะครับ มากินน้ำกินอาหารกัน ดีนะครับแนะนำไปช่วงเย็นๆอากาศจะดีมากเลย จะได้ไม่ร้อนมากเด็กๆจะได้วิ่งเล่นกันด้วยครับ เดี๋ยวจบวันแรกเราก็จะไปต่อกันวันที่2วันนี้เราจะไปวัดลางหมันกัน วัดลางหมันจะอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนนะครับ เป็นวัดที่สวย ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่แพ้วครับคนนับถือ นี่นะครับวัดสวยมากเลย มีคน ไปทำบุญเยอะมากเลยครับ วัดลางหมันอยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เราก็พาครอบครัวไปเที่ยวกันแล้วก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสถานที่ ที่มีคนเคารพบูชากันเยอะมากๆเลยนะครับที่นี่ แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วแถมเป็นสถานที่ที่สวยงามด้วย นี่ครับเพื่อนๆลองดูครับ วัดค่อนข้างสวยมากๆจริงๆครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในพระอุโบสถนะครับก็ค่อนข้างจะสวยครับ เข้าไปด้านในก็จะโล่งกว้าง มีพระ เยอะมากเลยครับด้านในตรงนี้จะเป็น ท่านเศรษฐีนวโกฏนะครับพระเศรษฐีนวโกฏ อยู่ด้านนอก นี่จะเป็นด้านข้างนะครับมันจะเป็นอุโบสถอีกหลังหนึ่ง เนี่ยครับด้านในจะค่อนข้างกว้างมากครับ แล้วก็มีพระประธานหลาย หลายรูปทีเดียวครับ มีพระประธานหลายองค์ทีเดียวครับผม นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ เยอะแยะเลยครับ ให้เราได้ทำบุญกราบสักการะไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเรานะครับ บุญนะครับ เอาไปทำบุญหยอดตู้แปะทองเนี่ยพาคุณย่ามาแปะทอง หลวงพ่อนะครับ ข้างในก็อากาศดีครับอากาศจะเย็นหน่อยเพราะว่าโปร่งๆพาคุณย่าไปทำบุญพาเด็กๆไปทำบุญกันครับ ว่างๆเพื่อนๆก็ไปกันนะครับตรงนี้จะอยู่ที่อำเภอกำแพงแสน มี สถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับ ด้านบนก็จะมีพระประธานอยู่นะครับ เราก็ขึ้นไปกราบสักการะพระประธานกัน ก่อนที่เราจะออกไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านอาหารชลธารนะครับ หรือชลธารคาเฟ่นั่นแหละครับ จะเป็นคาเฟ่บรรยากาศสบายๆ เรามาแวะทำบุญกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแวะคาเฟ่สวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ออกแบบได้วิจิตรการตามากเลยนะครับ สวยงาม เราจะไปต่อกันที่ชลธาร ร้านอาหารสำหรับเด็กๆและผู้ใหญ่ เข้าไปก็จะมีมุมเด็กๆให้เด็กๆได้เล่นนะครับ มีมุมสำหรับเด็กๆ มีให้อาหารแพะ มีปลาคาร์ฟ บรรยากาศก็จะเหมือน ป่าดิบชื้นนะครับ จะมีเหมือนไดไอซ์ครับ เป็นฟองขึ้นมา เพื่อให้ทุกๆคนได้เดินเหมือนบรรยากาศอยู่ในป่าดิบชื้น ชุ่มชื่นครับ จะมีมอสมีอะไรนะครับ เด็กๆชอบครับ มุมนี้ยังผ่านไม่ได้เลย ต้องมาเล่นกันก่อนเข้ามาถึงเด็กๆก็ลุยกันใหญ่เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้อาหารแพะนะครับ เถิบจากให้อาหารแพะเข้าไปก็จะเป็นบรรยากาศด้านในของคาเฟ่แล้วครับ นี่นะครับ มุมนี้ก็จะมีปลาคาร์ฟน้องแบ่งปันเนี่ยครับ มาดูปลาคาร์ฟเลย ตรงนี้จะเป็นปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟค่อนข้างเยอะเลย สวนเขาจะสวยนะครับ ด้านใน เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมดู สวนเขาจะค่อนข้างสวยมาก บรรยากาศสวยเลยครับ ถ่ายรูปก็สวยครับ แสงออกมาสวย รูปก็สวย เนี่ยครับ มีน้ำตกด้วย ว่างๆก็พากันมาเที่ยวนะครับ อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐม เสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปแวะ วัดหนองพงนกกันนะครับ วัดหนองพงนกก็ขึ้นชื่อเรื่อง พระพุทธรูปที่สวยงามมากๆ เราก็จะไปแวะถ่ายรูป ที่วัดหนองพงนก แล้วเราจะก็จบทริปนี้กัน แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ช่องเพียงปัน channel เพื่อให้เราได้ทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆอีกนะครับ แล้วเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันอีกนะ เราจะฝากด้วยภาพบรรยากาศสวยๆของชลธารคาเฟ่และวัดหนองพงนกให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เด็กๆมีความสุขมากๆ อยากให้เพื่อนมีความสุขด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย